กล่าวถึงองค์สิงห์ประสาทอินทราออกจากพาราเขาเดิน ดอง พระเวสสันดรสู่นิยวงศ์เท้าเธอองค์ พ่อชาริชมนางมาสี แม่กัน ระยาอุ้มแก้วกันยา กุมารีออกตามเสด็จ พระสามีเดินจอพระรินัก มานาพาย จิตพากร ก่อนอาบน้ำว่าเย็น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  ระยะ ลงไรไร ฉันนี้น้อยน้อยแล้วมันก็หอยกิ่งไม้ร้องรำที่ไร อยู่บนยอดยางบังพวงพระไทยนัก ให้รักทางคิดถึง สุราที่เคยเลี้ยงสอน เออแจ้วแจ้ว ว่าแววเสียงสนอ สำเนียงนัก ฉันนี้วอนเรียกหัววอยวอยสมอยอ้อ เที่ยวเร่ร่อนเออรำที่ไร ร้องเรียกหัววอย หัววอยทำไมนักไม่หอยให้เมียชื่นใจ ว่าเราลิงข้าง เอาบางลิงลมบ้างก็ลอยยิง ตามลม ราบลายว่าจับแต่ปอ ละตะเกียกตะกาย แล้วหองหายแล้วเห็นลอยเหมือนเราทำสี มาเดินไกล ไม่เห็นจะมีใครและหน้ามาติดตามต้อยเป็นเวรมาซ้ำหรือเป็นกรรมมาปล่อยสัตว์ให้เลื่อนลอย จากพารา มาเสีย นกสา ริกา ส่งเสียงจ้า หน้าฟัง ว่าสาริกานั้น ที่ อกยังมันส่งเสียงดัง วังเวงใจ ที่พากอด ก็อาบนั้นก็เย็นเย็นแล้วก็เย็นเย็นเย็นได้ยา ลงไรไรสีกษัตรา ก็คราใครเข้าสู่ห้องใน พนาง ดอน เออ
ปรบมือสักครั้งครับผมโอ้โหนี่สี่กษัตริย์เดินดงลูกคอนี่ลื่นเลย
ขอบคุณค่ะ หอบกันเลยทีเดียวนะคะ
ที่ลื่นเนี่ยไม่ใช่อะไรครับผมช่วงเล่นลูกคอไปนึกได้เลยเอ๊ะอะไรต่อวะ
ก็เลยลื่นไปก่อนนะคะ
เออ
ไหลไปก่อนนะคะ
น่ารักเนาะ
หอบกันเลยทีเดียวนะคะพี่ปิงหนูชอบมากเลยนะคะพี่ปิงหนูชอบตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะเพลงแหล่
อ่า น้องยาก
ใช่ค่ะหนูก็เอื้อนไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะ
โอ้โหนี่ขนาดเลื่อยเปื่อยนะมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
หมายถึงตอนเด็กๆอะค่ะตอนนี้หนูก็เหมือนเดิมค่ะ
อ่า <laughs> ดีโอ้โหน่ารักจะตาย
ก็นิดหน่อยๆนะคะได้นิดๆหน่อยๆพี่ปิงจ๋า
แม่ชอบ จ๋าลูก
แล้วก็เพราะว่าพ่อแม่แม่ทุกคนคะ
อ่า
หนูขออนุญาตซีเรียสสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะสถานการณ์ชายแดนนะคะพี่ปิง
จ้า
มันค่อนข้างตึงเครียดมากๆนะคะใช่ค่ะและหนูก็เป็นห่วงนะคะเป็นห่วงพี่ๆทหารทางชายแดนนะคะ
เนาะ ครับ